ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเคยเป็นมนุษย์ในชาติก่อนในภพก่อน คือในอดีตชาตินะ ในกำเนิดก่อนนั้นเป็นผู้ยึดมั่นในกุศลธรรม กุศลธรรมในที่นี้ก็คือตั้งมั่นในกุศลกรรมบท10ประการ ยึดมั่นไม่ถอยหลัง นะไม่ถอยหลังในกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต การบำเพ็ญทานการสมาทานศีลการรักษาอุโบสถในการปฏิบัติดีในมารดาบิดาในสมณพราหมณ์ในความเป็นผู้เคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูล และในธรรมะในอธิกุศลอื่นๆก็คือพระองค์ก็ ย้อนว่าที่พระองค์ได้มหาปุริสลักษณะ เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญ กุศลธรรมมาก่อน ในชาติก่อนเนี่ยยึดมั่นในกุศลธรรม เขาบอกว่าในกุศลธรรมทั้งหลาย หมายถึงกุศลกรรมบท10คำว่ายึดมั่นไม่ถอยหลังได้แก่ยึดแน่น เป็นนิจคือยึดมั่นไม่ถอยหลังยึดอะไรยึดกุศลไม่ถอยหลังมีแต่จะทำให้มันยิ่ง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 ขึ้นไป เคยได้ยินนะว่าธรรมะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีสองอย่างใช่ไหมหนึ่งไม่สันโดษในกุศลสองไม่ทิ้งความเพียรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะขอยกตัวอย่างว่าพระองค์นั้นยึดมั่นในกุศลอย่างไร จริงอยู่จิตของพระมหาสัตว์ย่อมม้วนกลับจากอกุศลกรรมดุจปีกไก่ต้องไฟฉะนั้นเคยเอาขนไก่จุดไฟไหม ยิ่งจุดมากมันยิ่งหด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 ไปเรื่อยๆ จิตของพระมหาบุรุษ บรรลุกุศล ย่อมเหยียดดุจเพดาน พอถูกกุศลปุ๊บเนี่ยโหแผ่เลยนะกุศลจิตของท่านแผ่พอไปเจออกุศลปั๊บหดทันทีเลยแสดงว่ากล้าทำบุญกลัวบาป เพราะฉะนั้นพระตถาคตเป็นผู้ยึดมั่นเป็นผู้ไม่ถอยหลัง อันใครๆจะเป็นสมณะพราหมณ์เทวดามารหรือพรหมก็ไม่สามารถจะให้พระองค์สละความยึดมั่นในกุศลได้ พระองค์เนี่ย ดิ่งในกุศลมากเลยนะห้ามไม่เชื่อนะบอกยา ถ้าห้ามไม่ให้ทำชั่วเนี่ยได้แต่ห้ามไม่ให้ทำกุศลเนี่ยไม่มีทาง เขาบอกว่าในเรื่องของความเพียรพยายามของพระมหาบุรุษนี้ก็ยกตัวอย่างว่าครั้งก่อน พระมหาบุรุษ อุบัติในกำเนิดกระแต คราวนั้นเมื่อฝนตกห้วงน้ำไหลพัดเอารังของกระแตเข้าไปในมหาสมุทร มหาบุรุษก็เลยคิดว่าเราจะนำลูกน้อยออกให้ได้นะลูกเนี่ยตกไปในทะเล คิดถึงลูก จะเอาลูกมาให้ได้มหาบุรุษก็คิดอย่างนี้แล้ว ว่าเราเนี่ยจะนำลูกน้อย จึง จุ่มหางแล้วก็สลัดน้ำจากมหาสมุทรไปข้างนอก วิ่งไปจืดเอาหางไปแหย่น้ำใช่ไหมก็วิ่งมาสลัดจะทำอย่างเงี้ยตลอด จะวิทน้ำอ่ะนะ เอาเครื่องสูบติดเทอร์โบไปสัก20-30เครื่องก็สูบทะเลไม่แห้งอ่ะเนาะ ในวันที่7ท้าวสักกะก็เลยรำพึงแล้วก็เสด็จมาณที่นั้นถามว่าท่านทำอะไร มหาบุรุษก็บอกเรื่องราวนั้นแก่ท้าวสักกะนั้น จะวิทน้ำเอาลูก ท้าวสักกะก็บอกความที่น้ำนั้นน่ะ นำออกจากมหาสมุทรได้ยากวิทไม่ได้หรอกวิทไม่แห้งหรอกพระโพธิสัตว์ก็รุกรานว่า ไม่ควรพูดกับคนเกียจคร้านเช่นนั้นท่านอย่ายืนตรงนี้เลย ก็บอกเราไม่มีเวลาคุยกับคนขี้เกียจเหมือนท่านหรอกว่างั้น ท้าวสักกะก็คิดว่าเราไม่สามารถจะให้ผู้มีใจประเสริฐเลิกละสิ่งที่ตนถือมั่นได้ เหมือนคนที่ดิ่งเลยนะถ้าท่านเชื่อว่าจะทำอย่างนี้เนี่ย อย่าคิดจะไปห้ามท่านเลยบอกอย่าหยุดไม่มีทาง แล้วก็ท้าวสักกะก็สงสารนะก็เลยไปเอาลูกน้อยมาให้ และอีกเรื่องหนึ่งนะอย่างเช่น ในเรื่องที่ในหลวงนิพนธ์ขึ้นมาตอนหลังนี้นึกออกไหมในหลวงนิพนธ์เรื่องมหาชนกโอ้แสดงว่าเรื่องดังมากเลย ในคัมภีร์ท่านก็คัดเอามาตอนหนึ่ง ในการที่พระโพธิสัตว์นี้ถือกำเนิดเป็นมหาชนก พระโพธิสัตว์ก็ว่ายข้ามมหาสมุทรกำลังว่ายอยู่นั่นแหละ7 วันแล้ว ถ้าคนธรรมดาโอ้ไม่รู้จะว่ายทำไมก็ปล่อยก็บอกคนที่ไม่ว่ายนะ ปลาและเต่ากินเรียบไปหมดแล้วเหลือคนเดียวที่พ้นยังไม่ตายอยู่ได้ถึงวันที่7เพราะว่าย ผู้ศาสนาเนี่ยเราสังเกตดูนะทำไมพระโพธิสัตว์ไม่คิดโอ้แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม ท่านไม่คิดอย่างนั้นนะแต่บอกว่า สัตว์ทั้งหลายจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรความพยายาม ทีนี้เทวดาก็เลยมาถามว่าเพราะเหตุไรท่านจึงว่ายข้ามมหาสมุทร มองฝั่งก็มองไม่เห็นลิบลับอยู่เลย มองทางไหนก็ถึงน้ำหมดนะไม่รู้ว่าว่ายไปหาฝั่งหรือว่ายออกนอกฝั่งก็ไม่รู้เนาะ มันพอกันหมดอ่ะ ไม่มีนิมิตเครื่องหมายอะไรสักอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนนะถ้าเขาเดินลงไปในสมุทรนะเขาจะเอานกเอากาไปด้วย เสร็จแล้วพอดูว่าใกล้จะถึงฝั่งหรือเปล่าหรือยังเขาก็จะปล่อยนกให้บินขึ้นนกก็จะบินขึ้นสูงเสร็จแล้วก็จะบินดูฝั่งว่าจะอยู่ฝั่งไหนถ้ามีฝั่งปุ๊บนกมันจะบินไปหาฝั่งเลยเรือก็จะได้ตรงไปทางนั้นแต่ถ้าหากว่าบินขึ้นสูงแล้วดูไม่เห็นฝั่งเลยนกก็จะกลับมาที่เรือเหมือนเดิมนั่นแหละเรียกว่านกสมัยก่อนนี่นกหาฝั่ง พอเทวดาถามอย่างนี้เข้า พระโพธิสัตว์ก็กล่าวว่า เราว่ายข้ามเพื่อไปถึงฝั่งแล้วจะครองราชสมบัติ ในแคว้นอันเป็นของตระกูลก็คือจะกลับไปครองบ้านครองเมืองจะไปเป็นพระราชาแล้วบริจาคทานมีทรัพย์แล้วจะให้ทานเหมือนกัน เมื่อเทวดากล่าวว่ามหาสมุทรนี้ลึกและกว้างขวางมาก เมื่อไหร่จะข้ามถึงได้ พระองค์ก็ตรัสว่า มหาสมุทรนี้ก็เช่นเดียวกับมหาสมุทรของท่านนั่นแหละ มันก็เป็นธรรมดาของทะเลมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่อาศัยความตั้งใจของเราปรากฏ เหมือนเหมืองน้อยๆ ก็เหมือนกับบ่อน้ำเล็กๆอ่ะเหมือนก็คือเหมือนกับพวกเขื่อนเล็กๆซึ่งมันแค่นี้เอง ทำไมจะว่ายไม่ถึงแต่ถ้าของสายตาคนทั่วไปโอ้โหมันอะไรจะขนาดนั้นนะไกลมากแต่ของท่านบอกมันก็ธรรมดานั่นแหละ ท่านนั่นแหละจักเห็นเราผู้ว่ายข้ามมหาสมุทรแล้วนำทรัพย์จากฝั่งมหาสมุทรมาครองราชสมบัติในแคว้นอันเป็นของตระกูลแล้วบริจาคทานท่านคอยดูนะข้าพเจ้าจะว่ายให้ถึงฝั่งให้ท่านดูว่างั้นมีเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนี่แหละ เทวดาก็เลยคิดว่าเราไม่อาจจะให้บุรุษผู้มีใจประเสริฐเลิกละสิ่งที่ตนยึดมั่นได้ โอ้ท่านช่วยข้าพเจ้าหน่อยดิไม่ขอ ไม่บอกโอ้ท่านเหาะได้นะอุ้มข้าพเจ้าไปส่งที่ฝั่งทิ้งโอ้ดีใจเหลือเกินไงไม่ เขาบอกว่าเรี่ยวแรงของบุรุษความบากบั่นของบุรุษความพยายามของบุรุษสิ่งใดที่บุรุษทำได้เขาจะทำสิ่งนั้นเหมือนกัน ก็ไม่อาจห้ามได้ก็เลยอุ้มพระโพธิสัตว์แล้วก็ให้บรรทมณอุทยานพระโพธิสัตว์นั้นยังมหาชนให้ยกขึ้นซึ่งเศวตฉัตรแล้วทรงทำการบริจาคทานวันละ1000,000ต่อมาก็เสด็จออกบวช ก็คือพระมหาชนกตอนหลังท่านก็ออกบวช ฉะนั้นพระโพธิสัตว์อันใครๆจะเป็นสมณะพราหมณ์เทวดามารหรือพรหมก็ไม่อาจให้เลิกละกุศลสมาทานได้ มีจิตใจเนี่ยขนาดนั้นเนี่ยในเรื่องของกุศล ก็บอกว่าแผ่ขยายเลยถ้าเรื่องของกุศลนะแต่ถ้าเรื่องอกุศลนี่หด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 เขาบอกว่าถ้าทำดีเนี่ยโหเป็นหัวหน้าเลยนะถ้าไปทำชั่วเนี่ยไปอยู่หลังเขาสุดหมดเลยอะ บาปนี่เขาบอกไม่ต้องกล้าหรอกถ้าดีเนี่ยก็กล้าหน่อยดี เพราะฉะนั้นท่านนั้นเป็นผู้ที่ไม่ถอยหลัง ในกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริต อย่างสุจริตธรรมที่ท่านรักษาอย่างศีลท่านรักษาเนี่ยท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันอะ ในการรักษาศีลของท่านหรือให้ทานให้ทานนี่คนอะไรมันจะให้ได้กล้าให้ได้หมดเลยนะ คนสมัยนี้ยังมากก็กล้าให้เลือดใช่ไหม ให้เลือดนี่ก็เก่งแล้วนะเอามายังไม่เคยให้เลย แสดงว่า ของพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านให้หมด มหาบริจาคห้าเขาเรียกบริจาคทรัพย์ บริจาคอวัยวะบริจาคราชสมบัติบริจาคลูกบริจาคเมียและบริจาคชีวิต ให้ได้หมดเลยไม่มีอะไรที่ให้ไม่ได้อะ ก็บอกมอบความมานะเพราะฉะนั้นท่านนี้บำเพ็ญในทาน และก็ในการสมาทานศีลถ้าอยู่ในเพศศีลห้าก็รักษาศีลห้า สมควรที่รักษาศีลแปดก็ศีลแปดศีล10หรือถ้าบวชเป็นพระภิกษุก็จะตั้งมั่นอยู่ในจตุปาริสุทธิศีลความบริสุทธิ์ของศีลทั้ง4ประการ และก็ในการรักษาอุโบสถในการปฏิบัติดีต่อมารดาบิดา อันในการประพฤติดีปฏิบัติดีต่อมารดาบิดาก็เหมือนในสุวรรณสามชาดก อย่าว่าในชาดกเลยแม้แต่ เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นช้างท่านก็เลี้ยงมารดาบิดา เป็น นกเป็นแร้งท่านก็เลี้ยงมารดาบิดา เพราะฉะนั้นวัดในการปฏิบัติดีในมารดาบิดาท่านก็ประพฤติมา หรือว่าในสมณพราหมณ์ผู้มีศีลมีธรรม และก็เป็นผู้ที่เคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูล และก็เคารพในธรรมะและเคารพในกุศลอันยิ่งอื่นๆมีแต่เรียกว่าฝักใฝ่ในกุศลมาก ตถาคตนั้นย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะกรรมนั้นอันตนทำสั่งสมก็คือทำกุศลแบบเนี้ยบ่อยๆเนืองๆพอกพูนไพบูลย์เนี่ยคือกว้างขวางมากมาย ตถาคตย่อมครอบงำเทวดาทั้งหลายในโลกสวรรค์โดยสถาน10คือถ้าไปเกิดเป็นเทวดาก็เหนือกว่าเทวดาทั่วไป คือ10อย่างก็คืออายุทิพย์วรรณะทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์ความเป็นอธิบดีทิพย์รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์และโผฏฐัพพะทิพย์ ชั้นต้นก็คืออายุวรรณะความสุขและยศอธิบดีเสร็จก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ10อย่างพอดี ครั้นจุติจากโลกสวรรค์แล้วมาถึงความเป็นอย่างนี้ย่อมได้มหาปุริสลักษณะนี้ คือกุศลธรรมทั้งหมดที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ย ทำให้พระมหาบุรุษนั้นมีพระบาทตั้งอยู่เป็นอันดี คือข้อหนึ่งมีพระบาทประดิษฐานอยู่เป็นอันดีเลย การที่พระมหาบุรุษมีพระบาทประดิษฐานอยู่เป็นอันดีก็คือทรงเหยียบพระบาทเสมอกันกับพื้น ฝ่าเท้าเนี่ยจะเหยียบเสมอกันกับพื้นเลยนะราบสนิทเป็นแผ่นเดียวเลย ทรงยกพระบาทขึ้นก็เสมอกัน วางลงก็พอดีเป๊ะทรงจดพื้นด้วยฝ่าพระบาททุกส่วนเสมอกันบางคนก็เอาปลายลงเอาส้นลงเอาอะไรลง แต่พระองค์เนี่ยวางเสมอกันเป๊ะเลยพอดี พระมหาบุรุษทรงถึงพร้อมด้วยลักษณะนั้นคือคนที่มีฝ่าเท้าเรียบเสมอแบบเนี้ย หากอยู่ครองเรือนจะเป็นพระราชาจักรพรรดิเป็นผู้ทรงธรรมราชามีมหาสมุทรสี่เป็นขอบเขตทรงชนะแล้ว มีพระอาณาจักรมั่นคงถึงพร้อมด้วยรัตนเจ็ดประการ คือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วแก้วมณีนางแก้วคฤหบดีแก้วปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ด และมีพระโอรสมากกว่าพันล้วนเป็นผู้แกล้วกล้ารูปสมเป็นวีรกษัตริย์สามารถย่ำยีเสนาของข้าศึกได้ และพระมหาบุรุษนั้นทรงชนะโดยธรรม สม่ำเสมอ โดยไม่ต้องใช้อาชญาคือไม่ต้องใช้กฎหมาย มิต้องใช้ศาสตราทรงครองแผ่นดินมีสาครเป็นขอบเขต มิได้มีเสาเขื่อนมิได้มีนิมิตไม่มีเสี้ยนหนามมั่งคั่งแพร่หลาย มีความเกษมสำราญไม่มีหมู่โจร ถามว่าเมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลอย่างไรคือ กุศลธรรมที่ว่าไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยทำให้ได้ลักษณะคือมหาปุริสลักษณะถ้าเป็นพระราชาแล้วจะมีผลหรือจะได้อานิสงส์อะไรเพิ่มเติมขึ้นอีก บอกว่าเมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้คือไม่มีใครๆที่เป็นมนุษย์ ที่เป็นข้าศึกศัตรูจะข่มได้ ไม่มีข้าศึกไปข่มพระเจ้าจักรพรรดิ คือบอกว่า ไม่มีใครกล้ามาต่อรองว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นข่มเหงไม่มีทักคำอันหนึ่งถ้าพระมหาบุรุษออกผนวดจะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้วในโลก ถามว่าเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้อะไร จะได้รับผลอย่างไรบ้างถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้คือ ไม่มีเหล่าข้าศึกศัตรูภายใน คนที่มีฝ่าเท้าเสมอแบบนี้เนี่ยเป็นนิมิตว่า จะไม่มีข้าศึกศัตรูภายในข้าศึกศัตรูภายใน ก็คือราคะโทสะหรือโมหะ ไม่มีข้าศึกภายนอกเลย ภายนอกก็คือสมณพราหมณ์เทวดามารพรหม ใครๆในโลกนี้จะข่มพระองค์ได้ คือสัตว์ทั่วไปนี้ไม่มีใครข่มพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ก็ มาจากโน่นแหละ ยึดมั่นในกุศลธรรมเพราะว่าไล่ชีวิตมาตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาเลย ของเราแสดงว่าฝ่าเท้าไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยเสมอก็ ทำไม่บริบูรณ์ขนาดนั้นเนาะแต่ก็มีบุญเหมือนกันนะเท้าไม่กุดก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ พระมหาบุรุษ ยินดีแล้วในสัจจะท่านก็ประพันธ์เป็นคาถา ยินดีในสัจจะก็คือวจีสัจจะ ในธรรมะท่านตั้งมั่นในกุศลกรรมบท ในการฝึกตน พระมหาบุรุษนั้นเป็นผู้ที่ฝึกอินทรีย์ ฝึกตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ไหลไปกับบาปอกุศล ในความสำรวมคือตั้งมั่นอยู่ในศีลและในความสะอาด กายของท่านเป็นกายที่สะอาดวาจาของท่านเป็นวาจาที่สะอาด จิตของท่านสะอาดสะอาดก็คือไม่ล่วงอกุศลกรรมบททั้ง10ประการนั่นเอง แล้วก็อยู่ในศีลอยู่ในอุโบสถกรรมในความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ทรงยึดถือมั่นคงประพฤติอย่างรอบคอบ เพราะกรรมนั้นพระมหาบุรุษ จึงหลีกไปสู่ไตรทิพย์เสวยสุขก็คือกรรมนั้นก็ทำให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และสมบัติเป็นที่เพลิดเพลินยินดี จุติจากไตรทิพย์แล้วเวียนมาในโลกนี้เหยียบแผ่นปฐพีด้วยพระบาทอันเรียบ ผลของกรรมนั้นก็เหยียบพื้นอย่างเสมอกัน เพราะฉะนั้นพวกพราหมณ์ผู้ทำนายพระลักษณะมาประชุมกันแล้วทำนายว่า ราชกุมารนี้มีฝ่าพระบาทตั้งประดิษฐานเรียบ เป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ไม่มีใครจะข่มได้ แม้แต่ตำรายังบอกเลยนะคนที่มีฝ่าเท้าแบบนี้ไม่มีใครมาข่มขี่ข่มเหงได้ พระลักษณะนั้นย่อมเป็นนิมิตส่องความนั้นคือมีนิมิตเนี่ยเป็นเครื่องบ่งบอกใช่ไหม คล้ายๆกับถ้าสมัยนี้ก็ถ้ายี่ห้อนี้ดีแน่นอนเลยอ่ะนะคือยี่ห้อเป็นเครื่องบอกชั้นใดก็ดีลักษณะของคนเนี่ยทำให้บ่งบอกว่าคนนี้เขามีลักษณะแบบนี้เขาจะได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ พระราชกุมารนี้เมื่ออยู่ครองเรือนไม่มีใครข่มได้มีแต่ครอบงำพวกปรปักษ์ เหล่าศัตรูมิอาจย่ำยีได้ ใครๆที่เป็นมนุษย์ในโลกนี้หาข่มได้ไหมเพราะผลแห่งกุศลกรรมนั้น คนมีบุญก็ไม่มีใครกล้าข่มหรอก หากพระราชกุมารนี้ทรงออกผนวดทรงยินดีในเนกขัมมะจะมีพระปรีชาเห็นแจ้ง คือมีพระปัญญาเนี่ยนะเห็นแจ้ง เห็นแจ้งอะไร เห็นแจ้งอริยสัจ เป็นอัครบุคคล ไม่ถึงความเป็นผู้อันใครๆข่มได้ ย่อมเป็นผู้สูงสุดกว่านรชนอันนี้เป็นธรรมดาของพระกุมารนั้น ก็คือตรงนี้ทำให้เราเห็นว่า พระผู้มีพระภาคนั้นพระบาทของพระองค์นั้นสม่ำเสมอกันเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในอรรถกถาท่านจึงอธิบายว่า คำว่ากรรมนั้นอันตนสั่งสม ก็คือกรรมที่ทำแม้คราวเดียวก็เป็นอันกระทำเหมือนกันแต่เพราะพระองค์กระทำเนืองๆเป็นกรรมอันตนสั่งสมอันสั่งสมก็คือทำบ่อยมากอ่ะ เพราะกรรมที่พอกพูนคือกรรมที่ตนทำเป็นกองท่านกล่าวว่าพอกพูน พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงกล่าวบทว่าเพราะกรรมอันพอกพูนจึงแสดงว่า เมื่อเราทำกรรม จักรวาลนี่แคบนัก ภวกพรหมนี่ต่ำนัก กรรมอันเราพอกพูนไว้อย่างนี้โอ้มันจะไม่จะน้อยได้ยังไงเนาะสั่งสมมาตั้ง4 อสงไขยเศษอีกแสนกัปอ่ะ เพราะความไพบูลย์คือไม่มีประมาณ เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงว่ากรรมที่เราทำเนี่ยไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ คำว่าด้วยฝ่าพระบาททุกส่วนเนี่ย เป็นคำพิสดารของบทว่าทรงมีพระบาทเหยียบเสมอกันบนพื้น คือบทว่าทุกส่วนก็คือทุกแห่ง อธิบายว่าพระมหาบุรุษนั้น ไม่ทรงจดครั้งแรกโดยส่วนหนึ่ง ไม่ทรงจดภายหลังโดยส่วนหนึ่งทรงจดพื้นด้วยฝ่าพระบาททุกส่วนเสมอกัน ยกขึ้นก็เสมอกัน ก็แม้หากว่าพระตถาคตจะทรงย่างยกพระบาทด้วยพระดำริว่า เราจะเหยียบเหวจะเหยียบลงไปในเหวเนี่ย หลายร้อยชั่วคน มันลึกๆเป็นร้อยๆเมตร ทันใดนั้นเองที่ลุ่มก็จะสูงขึ้นเป็นที่เสมอกันกับแผ่นดินเหมือนเบ้าทองเต็มไปด้วยลมฉะนั้นแผ่นดินก็จะโผล่ขึ้นมารองรับเท้าพอดีเลย พระตถาคตจะเข้าไปสู่แม้ที่สูงในภายใน สมมติว่าจะเดินขึ้นยอดเขาอย่างเงี้ยนะเมื่อยกพระบาทขึ้นด้วยทรงพระดำริว่าเราจะเหยียบในที่ไกลภูเขาแม้ประมาณเท่าภูเขาสิเนรุก็น้อมลงมาใกล้พระบาท เหมือนยอดหวายที่ถูกลนไฟฉะนั้นเคยเห็นยอดหวายไหมยอดหวายก็คือถ้าเขามาลนไฟปุ๊บจะอ่อนนิ่มหมดเลย คล้ายๆว่า ถ้าไม่ลนนะ โค้งเนี่ยมันก็หักละแต่ถ้าลนไฟปั๊บเนี่ยจะน้อมหมุนสัก 3-4 รอบก็ไม่เป็นไร เป็นความจริงอย่างนั้นเมื่อพระตถาคตเนี่ยทรงยกพระบาทด้วยทรงพระดำริว่าเราจะทำปาฏิหาริย์เหยียบภูเขายุคันธร ภูเขานั้นก็จะน้อมลงมาใกล้พระบาทคือเดินเป็นปกตินั่นแหละแต่ว่าเหยียบภูเขาพอดีเลย พระองค์ก็เหยียบภูเขานั้นแล้วเหยียบถึงดาวดึงส์ด้วยพระบาทที่สองสมัยที่พระองค์ไปทรงแสดงพระอภิธรรม ที่ซึ่งจักรลักษณะอันควรประดิษฐานไม่อาจจะเป็นที่ไม่เรียบไม่ว่าจะเป็นตอน้ำกรวดกระเบื้องอุจจาระปัสสาวะน้ำลายน้ำมูกเป็นต้นหรือของที่มีแต่ก่อนหลีกไปหมดหรือหายเข้าไปยังแผ่นดินในที่นั้นๆทั้งหมด ก็บอกว่ามหาปฐพีนี้เสมอ ดารดาษไปด้วยดอกไม้นะเหมือนกับดอกไม้แรกแย้มย่อมมีขึ้นด้วยเดชแห่งศีลคือเดชของศีลที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมา ด้วยบุญญเดชด้วยธรรมเดชและก็ด้วยอานุภาพแห่งทศบารมีของพระตถาคตนะถ้าใครอยากเดินให้พื้นมันแต่งให้เรียบขนาดนั้นนะเสียสงไขยแสนกัป รอหน่อยว่าอยากจะเดินที่ให้มันเรียบเสมอเลยยกฝ่าพระบาทเนี่ยให้มันเสมอเท่ากันหมดเลยนะเอาไหม แต่แบบว่าถ้าคิดอย่างนั้นรีบรู้อริยสัจดีกว่านะตอนต้นๆบอกหูอริยสัจเนี่ยมันสูงมากนะพอพูดถึงเรื่องเป็นพระพุทธเจ้าปุ๊บอริยสัจดีกว่านะ ลดกันมาหน่อยนะก็บอกว่าราคานี้นะ5 บาทอู้แพงจังบอกอันนี้ 3,000 5 บาทเนี่ยดีแล้ว